สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ชาวบ้านสะดุ้งทุบปูนซีเมนต์เห็นจระเข้ซุกใต้พื้นขนลุกไม่ได้มีแค่ตัวเดียว เรียกได้ว่าทำเอาชาวเน็ตตะลึงทั้งโซเชียลเมื่อจู่ๆพบเจอจระเข้ซุกอยู่ใต้พื้นถนนต่างพากันสงสัยว่ามันเข้าไปอยู่ในนั้นได้อย่างไรซึ่งคลิปดังกล่าวถูกโพสต์เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม 2566 โดยผู้ใช้ TikTok โพสต์คลิปพบจระเข้อยู่ใต้พื้นถนนและมีชาวบ้านกำลังช่วยกันทุบปูนเอาบ่วงมาคล้องคอจระเข้เพื่อช่วยมันออกมาแต่เท่าที่สังเกตในคลิปพบว่าจระเข้ไม่ได้มีแค่ตัวเดียวคลิปดังกล่าวทำเอาชาวเน็ตถกเถียงกันสนั่นว่าจระเข้เข้าไปได้อย่างไรซึ่งก็มีผู้รู้เข้ามาตอบว่าจระเข้สามารถขุดดินได้เวลาจะวางไข่หรือเป็นที่พักส่วนตัวและนี่ทำให้มันหนีออกมาได้ส่วนใหญ่ขณะเดียวกันก็มีคนเข้ามาบอกว่าทั้งนี้คลิปดังกล่าวไม่ได้เกิดขึ้นที่ไทยแต่เป็นประเทศจีนและเหตุการณ์นี้พบจระเข้อยู่ใต้พื้นปูนถึง3ตัวด้วยกัน ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline ขอบคุณครับ